สงบกายสงบใจ ให้มันพร้อมกันเอากายฟังแต่เอาใจรู้ กายคือหู เป็นคนฟังคือมี อายตนะมีผัสสะซะก่อน มีประสาทเป็นเครื่องรู้อันนี้เรียกว่ากายกายฟัง ใจเป็นคนรู้ ถ้าไม่มีใจ ผัสสะอายตนะก็ไม่เกิดความรู้ มีใจก็เกิดผัสสะอายตนะ รู้ขึ้นมาภายใน มันต้องพร้อมกัน ถ้ามีแต่ผัสสะมีแต่ใจอันเดียว ประสาทคือความรู้มันก็ไม่มีเหมือนกัน อย่างคนตายแล้ว ไม่ทราบไปอยู่ไหน ไม่มีหูเลยฟัง ก็เลยไม่รู้เรื่องครับ คนที่ยังอยู่ก็ไม่รู้เรื่อง คนยังอยู่นี่เทศให้กันฟัง จึงไปพร้อมด้วย กายก็เลยว่าด้วยใจ การฟังเทศมันต้องเอาสองอย่างนี้ฟัง จึงจะดูเรื่อง แล้วก็ การฟังเทศก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าฟัง ไม่ตั้งใจฟังก็ไม่เข้าใจ ตั้งใจฟังแล้ว แต่ว่าความสงบไม่เพียงพอมันก็มาสามารถที่จะรู้ได้ เพราะธรรมะ ต้องอาศัยความสงบ จิตสงบแล้วยังค่อยฟังธรรมยังค่อยออกฟังธรรมมันค่อยรู้เรื่อง จิตมันส่งสายวุ่นวายด้วยอารมณ์ต่างๆคิดนึกโน่นนี่สารพัดทุกอย่าง เลยกลายธรรมไป ไม่เห็นธรรม ไม่รู้ธรรมไปในใจ แท้ที่จริงท่านเทศท่านสอนก็ไม่ได้สอนที่อื่นหรอก สอนกายกับใจนั่นแหละ ไม่ได้สอนไหน พุทธศาสนานี่ทั้งหมด ก็ไม่ได้สอนอื่นไกลนอกจากกายกับใจแล้วไม่มีหรอก คนมีใจ จึงค่อย ฟังธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าได้ใจเป็นของเป็นใหญ่ ใน สารพัดทุกสิ่งทุกประการ มีใจอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เป็นใหญ่กว่าสิ่งทั้งปวงหมด สิ่งทั้งปวงหมดในโลกไม่รวมที่ใจอย่างเดียว เราฟังที่ใจแล้วเห็นที่ใจเรารู้ที่ใจ สิ่งทั้งปวงหมดจึงค่อยมี จึงค่อยเกิดความรู้จึงค่อยเกิดฉลาดขึ้นมา เราปฏิบัติ บางทีบางคน ปฏิบัตินานแสนนาน เอาใจเอากายเอาใจนะปฏิบัติ ปฏิบัตินานจังเท่าไรก็ตามเถอะ ยี่สิบสามสิบปีก็สุดแล้วเถอะ แต่ไม่เห็นใจสักที เอาใจปฏิบัติทำไมไม่เห็นเอากายเอาใจปฏิบัติจึงไม่เห็นกายไม่เห็นใจ มันไปอยู่ไหนกัน คำว่าใจนั่นนะ คำว่าใจเรามีอยู่เลยค่อยปฏิบัติ แล้วปฏิบัติปฏิบัติที่กายที่ใจนะ ปฏิบัติไหนกันแล้ว ไม่เห็นมัน ไม่เห็นใจ ปฏิบัติไหนกัน มันยากตรงนี้อาการปฏิบัติ เรื่องไม่เห็นเนี่ยมันยาก เราจับงัวจับควายมา ฝึกฝนอบรม ได้ตัวมาแล้วไม่ค่อยมาอบรมได้ ถ้าไม่ได้ตัวไม่เห็นตัวมันจะอบรมที่ไหนกัน อบรมฝึกฝนสัตว์ต่างๆ เป็นม้าเป็นวัวก็เหมือนกันเนอะ ถ้าไม่ได้ตัวใจแล้วมันก็ฝึกฝนไม่ได้สิ ไปฝึกฝนที่ไหนกัน ลองคิดดูสิ เที่ยวป่าเที่ยวรกเที่ยวบ้านเที่ยวเมือง เที่ยวไปทุกทิศทุกทาง สารพัดร้อยแปด ไปทุกทิศทุกทาง ก็เอาใจนั่นแหละไปปฏิบัติเอากายนั่นไปปฏิบัติ เพื่อเห็นใจนั่น ไปไหนก็เอาไปด้วย เอาไปปฏิบัติในป่าก็ดีปฏิบัติในบ้านก็ดีปฏิบัติในภูในเขาก็ดีในเหวในห้วยที่ไหนก็เอา เอาเอาใจนั่นไปปฏิบัติ ไปก็เอาใจนั่นไปปฏิบัติก็เอาใจนั่นปฏิบัติ แล้วทำไมจะไม่เห็นใจ บางคนนั่นเนาะ อยู่ไหนก็ปฏิบัติได้หรอกไม่ต้องป่าไม่ต้องไปป่าไปหรอก จริงอยู่ล่ะ อยู่ไหนก็ปฏิบัติเอากายเอาใจนะปฏิบัติ เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ปฏิบัติบ้านก็ได้ปฏิบัติป่าก็ได้ อยู่ในวัดในวาอยู่ในบ้านในช่องได้หมด ถ้าเห็นใจแล้ว ถ้าไม่เห็นใจแล้วไปเถอะ จะเดินไปรอบโลกก็ไปเถอะ ตายทิ้งหรือเปล่า ไม่เห็นไม่เห็นใจสักที เป็นของยากเหมือนกัน ว่าถึงเรื่องยาก ว่าถึงเรื่องง่ายก็ง่ายนิดเดียวไม่ต้องว่าหาไกล อยู่ตรงนี้แหละใต้คางลงไปนี่แหละอยู่ท่ามอกท่ามกลางอกนี่แหละ อยู่ใกล้นิดเดียว หาเห็นง่ายๆแต่ไม่หานั่นสิ หาก็ไม่เห็นนั่นสินะเมื่อไม่รู้ตัวมัน รู้ตัวมันเลยเห็นเดียวเดียวนะ ง่ายสบายเลย จริงอยู่ผู้ที่ เข้าป่าเข้าโลกก็จริงอยู่ ไปถ้ำไปเหวที่ไหนก็จริง คือเพื่อประสบการณ์ อันนั้นเรียกว่าไปหาวิเวก ไปหาความสงบแต่ก็เอาตัวนี้แหละไป เมื่อสงบ ทั้งป่าโลกนะมัน มันเป็นสปายะดีที่สุด ดีกว่าบ้านแล้วโอ้โหขัง มันสงบกาย กายมันก็ไม่ได้เห็นผู้เห็นคนตาหูจมูกลิ้นกายมันก็เห็นแต่ป่าแต่เถื่อน คราวจิตมันวังเวงเลยค่ะนี่ มันเปลี่ยนจากภาพ จากบ้านก็เกิดความวังเวงขึ้นมา ครั้นเมื่อไม่เห็นความวังเวงหรือเห็นความวังเวงแล้วแต่ไม่เห็นใจ ก็เท่าเก่านั่นแหละ ท่านหากเกิดวังเวงขึ้นมาแล้ว จับตัววังเวงนั้นได้ นั่นเราจึงเห็นใจ ใครเป็นคนวังเวงใครเป็นคนวิเวก ใครเป็นคนสงบ จับตัวนั้นได้นั่นแหละจึงจะ เป็นประโยชน์แก่ตัวของเรา ถ้าหากไม่ได้วังเวงก็เลยฟุ้งซ่านใหญ่ อาการวังเวงเป็นกลายเป็น มันจับตัววังเวงไม่ได้ก็เลยฟุ้งซ่านใหญ่โตโหฐาน คิดถึงบ้านถึงช่องคิดถึงผู้ถึงคน คิดถึงสิ่งสารพัดทั้งปวงหมดอันวังเวงนั่นแหละ มัน จิตไม่มีไม่มีหลัก ท่านหลักตั้งมั่นลงไปแล้วก็เห็นหลักแล้วมันไม่ไปไหนหรอก อันนั้นแหละไปไปป่าไปอยู่ป่ามัน ประสบเหตุการณ์นั้น หรือไปประสบอันตรายต่างๆ ทุกแสนทุกที่สุด กลัวแสนกลัวที่สุด กลัวถึงที่สุดนั่นแหละ มันยังจะเห็นธรรม พึ่งไหนไม่ได้นะพึ่งตนเอง นั่นแหละเห็นธรรมมันพึ่งตนเองนะ อยู่กับหมู่กับเพื่อนอยู่กับคณะ อาศัยหมู่เพื่อน อาศัยคณะ เลยสุขสบายเสีย เลยไม่เห็นความ วิเวกวังเวงเลยไม่เห็นตนของตน ตนคืออะไรความสุขนั่นก็เป็น ก็ที่จริงแต่ตัวของเรานั่นนะตัวใจนั่นนะมันสุขก็ดี พึ่งหมู่พึ่งเพื่อนพวกพวกเพื่อนกับตัวใจนั่นนะพึ่ง ขันจับใจตัวนั้นได้แล้ว อ๋อตัวนี้มันคนนี้มันพึ่งคนนั้นมันพึ่งสิ่งอื่น มันไม่พึ่งตนเอง ไปจับใจนั่นแหละมันก็อยู่เหมือนกัน ก็เป็นอันว่าเราจับใจได้เหมือนกัน จึงว่าสิ่งทั้งปวงหมดมันเกิดจากใจทั้งนั้น สุขก็เกิดจากใจทุกข์ก็เกิดจากใจ อยู่ในหมู่ในคณะก็เหมือนกันไปอยู่คนเดียวอยู่ในเวกวิวาก็เหมือนกัน ใจคนเดียวในวิเวกก็ดีใจคนเดียวเงินในวุ่นวายก็ดี ทำยังไงคราวนี้จะจับใจตัวนั้นได้ หาวิธีจับให้มันได้ ท่านให้หาอุบาย จับตัวใจให้มันได้ ใช้คำบริกรรม เอาพุทโธหรืออานาปานสติก็เอา ให้ใจไม่อยู่กับนั้นจริงๆถ้าใจไม่อยู่ไม่มีประโยชน์หรอก พุทโธก็ดีอานาปานสติก็ดีมรณาสติก็ไม่มีประโยชน์ ยุบหนอพองหนอก็มีประโยชน์ สัมมาอรหังก็มีประโยชน์อะไร ถ้าบริกรรมจิตไม่อยู่ในคำบริกรรมนั้นแล้ว ให้มันอยู่แน่วแน่ในที่เดียวแล้ว ตัวนั้นแหละต้องการให้มันอยู่ในที่เดียวต้องการจับจิตจับใจให้มันได้ แต่แล้วก็บางคนก็ถึง ภาวนาพุทโธก็เอาเถอะหรือภาวนานาปานสติอะไรก็เอาเถอะ ตัวจิตไม่อยู่ในที่เดียวแล้วจับไม่ถูกอีกเลย ไม่ทราบอะไรเป็นอะไร นี่ที่ข้อสำคัญที่สุด จึงว่าตัวของ ตัวใจ ขันจับไม่ได้แล้วจะทรมานมันยังไงยังไงมันก็ ไม่ได้อย่างนั้นเอง ขอให้จับได้เถอะ รู้จักใจรู้จักจิตไปสักก่อน เมื่อมันมาอยู่ในพุทโธพุทโธอันเดียวแล้ว มาอยู่ในคำบริกรรมอันเดียวแล้ว จับให้มันอยู่ พุทโธคือใครว่าพุทโธ พุทโธเกิดจากอะไร เกิดจากผู้คิดผู้นึกผู้รู้สึก มันยังค่อย นึกถึงพุทโธ ผู้คิดผู้นึกกันรู้ผู้รู้สึกกัน มันยังค่อยเกิดพุทโธขึ้นมาถ้ามีความรู้สึกแล้วก็เราไม่มีประโยชน์ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยพุทโธก็ไม่มี จึงว่า มันมาอยู่กับพุทโธแล้วคราวนี้ อย่าไปจับเอาพุทโธ เราเอาความรู้สึกนะนะอันที่ว่านึกคิดเอาพุทโธแล้วนะ พุทโธมันก็หายไป คำบริกรรมหายไปหมด อย่ายุบหนอพองหนอเราเถอะจะไปดูแต่ก้าว ขาซ้ายขาขวา รูปนามอะไรต่างๆเกิดดับโอ้ยมันไม่ไหวหรอก จะไปเกิดอย่างปลายเท้าหุ่นเกิดที่ใจนี่สิ เอาใจให้รู้จักเกิดดับนั่นเอง เกิดดับมัน มันเกิดดับแล้วมันก็เกิดขึ้นมาดับไปเกิดขึ้นมาดับไปมันก็อยู่เฉพาะใจคนเดียวจะไปเอาอะไรปลายเท้า จิตใจมันอันเดียว มันไม่ใช่มีมากมายอะไรหรอก อันเดียวเท่านั้น คันนึกพุทโธเท่านั้นอ่ะมันก็ไม่อยู่กับความนึกว่าพุทโธนะความรู้สึกว่าพุทโธนะ หรืออานาปานสตินะ มันไม่อยู่ในนั้นเลย อันที่มันหลายนะเพราะเหตุที่ใจเร็วที่สุด พุทพัดพุทพัดไปนั่นนี่อะไรต่างๆเร็วที่สุดจับไปไหน ถ้าจับแล้วใจช้า ไม่เร็วหรอก อยู่ช้านิดเดียว มันยากเหมือนกันนะ มันของมีตนมีตัวพูดไปก็พูดไปงั้นมันมีไม่มีตัว แต่ว่าความรู้สึกมีอยู่ คุณรู้สึกมันมีอยู่แล้วนะมันมี ตัวตรงนั้นนะ ความรู้สึกนี่กลายกลายเป็นตัวขึ้นมาทีเดียว เห็นชัดขึ้นมาในนั้นเลย นึกถึงพุทโธหรืออานาปานสติ อยู่นานๆเลยครับ มันจะค่อย เพลาลงไปค่อยอ่อนลงไปความคิดคนนึงมันไม่เร็วหรอกมันไม่เร็วไม่ไม่วิ่งเร็วหรอก ค่อยอ่อนค่อยเพลาลงไป ค่อยเย็นลงเย็นลงสงบเยือกเย็นลง คราวนี้มันจะเข้าถึงใจแล้วกัน จิตอันที่มันคิดนะ ที่มันคิดมันปรุงมันแต่งสารพัดทุกอย่างเป็นจิต มันมันนึกคำบริกรรมมันก็เรียกว่าจิต คันมันไม่นึกไม่คิดแต่แล้วนะมันรู้สึกเฉยๆอยู่ เข้ามาเป็นใจ จิตกับใจมันต่างกันอย่างนี้ บางคนก็เข้าใจเอาจิตมาเป็นใจ ที่จริงถ้าจะพูดเหมือนกันนั่นแหละ จิตอันใดใจอันนั้นใจในจิตอันนั้นก็พูดเหมือนกัน แต่ว่าพูดทำไมยังพูดสองคำ ถ้าอันเดียวทำไมยังต้องพูดสองคำมันต้องมีแปลกกันนะสิ มันมีพิษแตกต่างกันอย่างนี้แหละ จึงว่าจิตกับใจมันคนละอัน แต่อันเดียวกันนั่นแหละอันเดียวกันเพราะเหตุที่ว่า มันมารวมหมดแล้วจิตมา มาเป็นใจ มารวมมาเป็นใจ เหมือนเราทำสกิมมันไอศกรีมนะหรือน้ำแข็ง กับน้ำธรรมดาธรรมดาเลยนะ เพราะว่าทำเขาถูกเขาร้อนความเย็นเขาเลยแข็งเกินมาเขาเรียกว่าน้ำแข็งใช่ กับน้ำเดียวนะ เหตุนั้นจึงว่า จับ ใจจิตตรงนั้นให้ได้เสียก่อนอย่าเพิ่งเอาใจเลยอย่าเพิ่งเอาใจก่อนเลยจับจิตตรงนั้นได้เสียก่อน แล้วคราวนี้เราจะเล่นจิตอ่ะ พิจารณากาย พิจารณาเวทนาพิจารณา จิตพิจารณาธรรม เขาใช้มันนะเขาใช้ใช้จิตพัน ถ้าจับได้ได้ก็ใช้จิตเลย อย่าให้จิตใช้เรา มันไม่คิดมันนึกมันปรุงมันแต่งสงสัยสารพัดมันใช้เราเรานะ ถ้าเราใช้มันนะคะนี่ พิจารณากาย เพ่งพิจารณากาย เห็นของวัสภาปฏิกูลสารพัดทุกอย่างล่ะ เห็นของปฏิกูลเปื่อยเน่าเห็น ความเกิดความดับ ส่วนตัวของเรา ที่มันเกิดมันดับจะไปพิจารณาคนอื่นพิจารณาตัวนี้แหละแต่ก่อน คนอื่นไม่เห็นเรา มันเกิดมันดับมันทุกข์ทรมาน ตัวของเรานี่แหละ พิจารณาคนอื่นไม่ใช่เรามันไม่ใช่ธรรม มันเป็นการส่งมาหาคนอื่นใช่ พิจารณาตัวของเรานี่ยังไม่ทันหมดไม่ทันพอพิจารณาของเรายังไม่ทันหมดทันพอแต่พิจารณาคนอื่นมันก็ส่งไปภายนอกสิ พิจารณาตัวของเรานี่ให้อยู่ในที่ อยู่ในนี่นะพิจารณากายในกาย คำว่าพิจารณากายในกายนั้น พิจารณาได้มันนิ่งลงไป มันไม่ออกจากกายเรียกว่าพิจารณากายในกาย พิจารณากายแล้วก็เป็นนั้นว่า พิจารณาเวทนาเหมือนกัน กายนั่นนะเวทนา มันออกจากกายนั่นนะเวทนา ถ้ามีกายมีเวทนาหรอก สัตว์ไปตกนรกอะไรต่างๆที่มันมีแต่จิตมันถือว่ากายนั่นแหละมันยังค่อยไปตกนรก ไปสวรรค์มันก็ถือว่ากายนั่นแหละ มันไม่มีกายไม่ไม่มีแล้วมัน มันไม่ทุกข์หรอก มันถือว่ากายมี มันถือว่ากายทุกข์ มันมีแต่จิตมันจะถือว่ากายมี เนี่ยมันปรุงแต่งเอา มันยึดมันถือ จึงค่อยทนทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าท่าน ต้องการชำระอันกายมาให้ยึดไม่ถือนั่นเองจึงว่าสอนให้พิจารณา กายในกาย ให้มันอยู่ในกายอย่าให้ส่งไปที่อื่น จิตเมื่อพิจารณากายในกายแล้วกายมันจะหายหมด ไม่ปรากฏเลย มันเอาแต่จิตอันเดียว มันอันเดียวกันนั่นแหละ เวทนาพิจารณาเวทนาก็อันเดียวพิจารณาจิตก็อันเดียวกันนั่นแหละ พิจารณาธรรมก็อันเดียวนั่นแหละ พิจารณากายเป็นนั้นว่าพิจารณาเวทนาในตัว เพราะเวทนาเกิดจากกาย พิจารณาเวทนาในเวทนาก็เช่นเดียวกัน พิจารณาเฉพาะเวทนาเท่านั้นน่ะ ไม่เอาอื่นไกล อาจจะหมดไม่เอาละ ถ้าหากยังไม่ทัน เข้าถึงกายในไม่ไม่พิจารณาถึงเวทนาใน ก็ให้พิจารณากายภายนอกซะก่อน แต่อย่าให้ออกไปนะเหรอ อย่าให้ไปพิจารณาคนอื่น พิจารณาเวทนาพิจารณาเวทนาของเราน่ะ ความสุขความทุกข์ เดือดร้อนวุ่นวายกระซับกระส่ายที่มันเกิดขึ้นมา ตัวนั้นน่ะเวทนา พิจารณาเวทนาใน ในเวทนานั้น พิจารณาจิตในจิต ก็เหมือนกัน พิจารณากายเอาอะไรพิจารณาก็จิตนั่นพิจารณาพิจารณาพิจารณาก็จิตนั่นไป ไป พิจารณา นั่นแหละเป็นธรรม จิตตัวนั้นแหละเป็นธรรม ถ้าพิจารณากายในกายพิจารณาพิจารณาเวทนาในเวทนา พิจารณาจิตในจิตแต่นั่นแหละเป็นธรรม ก็เป็นนั้นว่า สติปัฏฐานทั้งสี่ครบบริบูรณ์หมด นี่ก็พิจารณาอย่างนี้ แล้วมันจะรวมลงมา จิตมันจะรวมเข้าไปหายใจอีกแหละ ของมันวนเวียนอยู่แถวนี้แหละไม่ต้องไปอื่นไกลถ้าพิจารณาอื่นไม่ถูก เราอยู่ด้วยกันหมู่มากเลยต่างคนต่างพิจารณาของใครของมันนะ อยู่เงียบสบาย ไม่มีการเกี่ยวข้องวุ่นวายกันวุ่น ไม่วุ่นวายกันเลย สงบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แทนที่มันเกิดวุ่นวี่วุ่นวายเกี่ยวข้องผูกพันกันมันส่งออกไปนอกนั่น คนนั่นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่างคนนั้นผิดคนนั้นถูกคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ชั่วอะไรต่างๆโอ้ยไฟใหญ่โต อันพิจารณาในตัวของเราเนี่ยหมดเรื่องกัน ต่างคนต่างพิจารณาแล้วสบาย มนุษย์ได้กลายเป็นสวรรค์ สวรรค์ได้กลายเป็นอินทร์เป็นพรหม อินทร์เป็นพรหมก็เลยจะกลายเป็นพระนิพพานในตัว เลยไม่ไม่หาไกล ไปวิ่งเค้นหาที่ไหน คันพิจารณาถูกก็อยู่ในนี้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เอาละพิจารณาอธิบายกันหมด ก็ไม่ทราบจะพูดอะไรกันอีก พูดถึงเรื่องจิตหมด ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พูดถึงเรื่องจิตเรื่องใจแล้วก็หมดเท่านั้นแหละไม่ทราบจะพูดอะไร ขอให้หาตัวจิตอย่างอธิบายให้ฟังแล้วก็พอกัน วิธีหาแล้วก็พูดให้ฟังมาแล้ว ตัวจิตก็พูดให้ฟังแล้วตัวใจก็พูดให้ฟังแล้ว ก็เท่านี้แหละวิธีทำกรรมฐาน พุทธศาสนานี่ก็สอนเท่านี้แหละไม่สอนอื่นไกล ที่สอนไปยายกว้างขวางมันเป็นปลีกย่อยของมันต่างหาก หัวข้อใหญ่ใจความแท้ลงนี่ทั้งหมด หมดเลยไม่มีทางสอน ขอแต่ให้พากันตั้งใจทำเถอะ เชื่อว่าจิตมีใจมี ความเชื่อนั้นมั่นอยู่ในใจของเรา แล้วเราพยายามทำ สามารถที่จะเห็นและสามารถที่จะเป็นไป อย่าท้อถอยก็แล้วกัน คนที่เชื่อมั่น ว่าของใจของเรามีอยู่ตรงนี้แหละ จิตของเรามีอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่กายนี่แหละ แล้วขุดค้นขุดหาในที่นี้แหละ พยายามหาโดยเงียบคายต่างๆเอาอุบายขึ้นมาพิจารณาเสีย เวลามันจะเกิดขึ้นมามันจะเกิดความรู้ขึ้นมา เงียบคายอันใดอันหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นเฉพาะตัวเอง อย่างว่า เห็นชัดขึ้นมาแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้หรอคำว่าอ๋อเนี่ยนะ ตัวอเนี่ยตัวอ้อเนี่ยนะบางอ้อเนี่ยนะเขาเรียกบางอ้อ มันลงถึงบางอ้อนั่นแหละนั่นแหละตัวเงียบคาย แต่ก่อนมันไม่เคยเห็น คันลงบางอ้อแล้วมันไม่เห็นชัดแต่มันลงบางอ้อ นั่นแหละเรียกว่าอุมันเรียกว่าเงียบคาย จะเพียงอุบายนั้น คำไปเถิดใครจะคำไปเท่าไรก็คำไปเถิด ไม่ถึงบางอ้อสักที จึงว่าเงียบคายนั้นพูดไม่ถูก พูดในการฟังไม่ได้หรอก ได้แต่เพียงอุบาย พูดให้ฟังไปงั้นนะ ถ้าหากพูดถึงบางอ้อแล้วเอาเอาเงียบคายมาพูดให้ฟังอีก อันนั้นก็เป็นอุบายอีกคนอื่นเอาไปใช้เป็นอุบายอีก เขาเอาอุบายนั้นไปใช้มันจะเกิดบางอ้ออีกเหมือนกันนะคนนั้นถ้าหากมัน เกิดบางอ้อนั่นเป็นเป็นเงียบคายเกิดขึ้นในตัวของตน ธรรมะเป็นของลึกแลบอยู่ตรงนี้เดียวนิดเดียวเท่านี้แหละ เป็นของลี้ลับอยู่นิดเดียวเท่านี้แหละ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมานั้น โดยที่ไม่ตั้งใจจะให้เกิด มันก็เกิดขึ้นมา อันจริงที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนั้น ไม่คิดไม่นึก และไม่เคยได้ยินได้ฟัง มาแต่ก่อน หากรู้รู้ขึ้นมาเอง ในธรรมจักรพุทธเจ้าท่านอ่ะ ไอ อนันุสุเตสุธรรมเมสุ คือว่าสิ่งนี้ไม่เคยได้ยินแต่ก่อนแต่เก่าพระพุทธเจ้าท่านว่างั้น สิ่งที่ไม่เคยรู้เคยเห็นเกิดขึ้นมาเองนั่น เป็นของชัดขึ้นมาในใจ แต่ว่านั่นสุเตสุธรรมเมสุพระพุทธเจ้าท่านเทศนาไว้ เหมือนกันเราก็เหมือนกันนั่นแหละ เราตั้งใจทำ